จังหวัดปราจีนบุรีครับร่วมสดุดีวีรชนทหารกล้าบำเพ็ญกุศลและวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรไทยค่ายจักรพงษ์รำลึกถึงเกียรติคุณทหารไทยนะครับที่ได้สละชีวิตในข่าวกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสและสงครามมหาเอเชียบูรพา คุณพงศิษฐ์เนื่องจำนงรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับท่านร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรไทยเพื่อรำลึกถึงเกียรติคุณทหารไทยที่ได้สละชีวิตในข่าวกรณีพิพาทอินโดจีน ฝรั่งเศสและสงครามมหาเอเชียบูรพาบริเวณอนุสาวรีย์วีรไทยค่ายจักรพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีโดยมีพันเอกเสกสรรพรหมศักดิ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12 เป็นประธานในพิธีรวมไปถึงศาลตำรวจส่วนราชการพร้อมทหารผ่านศึกร่วมในพิธีนะครับอนุสาวรีย์วีรไทยแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2492 โดยพลตรีควรสุทธานินเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 2 ในสมัยนั้นเพื่อที่จะสนองตอบนโยบายของกองทัพบกระลึกถึงวีรกรรมอันมีเกียรติของเหล่าทหารกล้าที่สละชีวิตเนื่องจากทหารไทยนะครับทำการรบพุ่งกับทหารแถบอ่าวตังเกียในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสและมหาสงครามเอเชียบูรพาในปีพุทธศักราช 2483 ถึงพุทธศักราช 2484 โดยมีพลเอกมังกรพรหมโยธีเป็นแม่ทัพภาคบูรพาในขณะนั้นและก็นำทหารไทยสู้รบจนกระทั่งทหารเสียชีวิตทั้งหมด 760 คน ต่อมาพลเอกมังกรพรหมโยธีเสียชีวิตลงครับทางญาติโดยความเห็นชอบของทางราชการจึงได้นำอัฐิมาบรรจุไว้จึงรวมอัฐิทั้งหมด 761 คนอนุสาวรีย์แห่งนี้จึงตั้งใกล้อยู่กับศาลเจ้าพ่อต้นกระบกภายในค่ายจักรพงษ์ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเขตทหารก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับมาชมสถานที่ประวัติศาสตร์สดุดีแด่วีรชนทหารกล้าความเสียสละของทหารไทยที่ต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติบ้านเมืองของเรา